สวัสดีครับ วันนี้ ขอมานะครับ ก็จะจัดให้นะครับ ผมคิดว่า เป็นประโยชน์ทุกคนแน่นอนนะครับผมแล้วก็จะพยายามทำให้ เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรีบลงเลยนะ มีเวลาหนึ่งอาทิตย์แบบไม่อยากอยากให้แบบหนึ่งอาทิตย์นี้ได้ดูกันบ่อยๆนะครับผมใคร save ได้ save ใครแชร์ได้อันนี้ฝากแชร์หน่อย ถ้าใครแบบมีคนที่แบบกำลังจะวิ่ง full แรกหรือว่ากำลังจะวิ่งงานนี้เป็นงานแรกนะครับผมก็ฝากแชร์ไปให้เขาดูด้วยนะครับผมก็จะตั้งใจทำแล้วก็พูดเอ่ออะไรให้หมดนะครับผมคิดว่าตรงไหนสำคัญตรงไหนเอ่ออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะพยายามอธิบายแล้วก็วิเคราะห์ให้ได้ฟังกันนะครับผมก็ เข้าเรื่องสวัสดีครับ นะครับก็วันนี้ในคลิปนี้เข้าเรื่องเลยนะครับผมมีเวลา ไม่นานไม่ใช่หรอกแบบว่ามันรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่อง route ของ เอ ที เอ็ม กันนะครับผมตั้งแต่ระยะ full marathon สี่สิบสองนะครับผมระยะ half marathon ยี่สิบเอ็ดระยะมินิมาราธอน สิบ เค นะครับผมแล้วก็ระยะระยะ ห้า เค นะครับที่ จะได้วิ่งกันใน วันอาทิตย์นี้นะครับ โอเค เข้าเรื่องเลย นะก็ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาเติมน้ำแล้วโอเคมาเข้าเรื่องเลยนะครับระยะ สองระยะแรกก่อนนะครับผมเป็นระยะที่น่าจะสำคัญที่สุดของงานนี้นะครับผมก็คือระยะฟูลมาราธอนนะครับแล้วก็ระยะเอ่อฮาล์ฟมาราธอนนะครับผมเรามาดูตรงบล็อกสตาร์ทกันก่อนนะครับผมอันนี้ก็เป็น detail ที่น่าจะสำคัญไม่แพ้กันนะครับบล็อกสตาร์ทเนี่ย บล็อกสตาร์ทเนี่ยเราจะมาดูจุด อ่า baggage ก่อนนะครับผมก็คือจุดฝากของรถฝากของเนี่ยจะอยู่ตรงเส้น เอ่ออย่างครั้งที่แล้วอาจจะอยู่ตรงสนามกีฬานะครับผมเขาก็จะจอดไว้แล้วก็เราดู number bib ดูเลข bib ของเราแล้วเราก็ไปเบอร์นั้นนะครับผมเพื่อที่จะฝากของให้ได้ถูกต้องนะครับก็จะมีทั้งสองระยะนะครับผมระยะ สี่สิบสอง เค แล้วก็ระยะ ยี่สิบเอ็ด เค นะครับก็ดูดีๆ เนาะอันนี้ไม่น่ายากอะไรนะครับผมแล้วก็ มีอีกที่หนึ่งนะครับผมก็คือ Shuttle Bus นะครับผมไปสนามหลวงซึ่งจะอยู่ตรง ใครคิดไม่ออกก็คือจะอยู่ฝั่ง โลตัสขึ้นไปนะครับผมอยู่ฝั่งฝั่งนู้นนะครับผมก็ขึ้นไปทำ Shuttle Bus ได้นะครับ อืมโอเคอันนี้นะ แล้วก็จุดปล่อยตัวนะครับผม บี ที เอส ลงได้สองสถานีนะครับผมคือ บี ที เอส สยามนะครับแล้วก็ บี ที เอส สนามกีฬาแห่งชาตินะครับผมแนะนำถ้าใครแบบ กลัวคนเยอะคนแน่นอ่ะให้มาลงสยามนะครับผมเพราะคนน่าจะไปลงแห่กันไปลงสนามกีฬาแห่งชาติกันนะครับก็ เอ่อลงได้สองสถานีนะครับผมแล้วก็เดินจัดการตัวเองกันนะครับ ห้องน้ำห้องน้ำเท่าที่สังเกตดูนะครับผมมีให้ ทุกบล็อกนะครับทั้ง สี่สิบสอง ทั้ง ยี่สิบเอ็ด นะครับผม ก็จัดการตัวเองให้เรียบร้อยก่อนเข้าบล็อกนะครับผมถ้าปล่อยได้ก็ เออปล่อยเลยนะครับ น่าจะสำคัญ เนาะแล้วก็มี First Aid Kit นะครับผมทั้งต้นบล็อกแล้วก็ปลายบล็อกนะครับผมใครมีปัญหาอะไรก่อนปล่อยตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ไปหากันได้นะโอเคมาก็ทีนี้เนี่ยบล็อก start เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า เอ่อ สี่สิบสอง เค กับ ยี่สิบเอ็ด เค อ่ะ มันแบ่งแบ่งเลนกันปล่อยนะครับผม สี่สิบสอง เค เนี่ยจะปล่อยทางด้านซ้ายก็คือปล่อยทางฝั่งสยามร้อนนะครับผมสยามเอ่อสแควร์นะครับผมโดยที่ มันจะหันหน้า ไปทาง เอ่อวิ่งไปทางเส้นของพระรามสี่นะครับผมก็คือจะวิ่งขึ้นไปนะก็เปิดตัวนะครับผมข้างหน้าเช่นเคยนะครับ Elite นะครับผมแล้วก็ไล่มาด้วย Fast Runner นะครับผมแล้วก็บล็อก เอ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือเป็นบล็อก A นะครับผมไล่มาเลยนะครับผมบล็อก A บล็อก B บล็อก C บล็อก D บล็อก E บล็อก F นะครับผมจะอยู่ เส้นของ เส้นหลักนะครับผมก็คือเส้น ขอดูก่อนนะ ก็คือเส้นพญาไทนะครับผมเส้นพญาไทเส้นพญาไท โอเคจะอยู่เส้นพญาไท สำหรับ A B C D E F นะครับผม ส่วน Half Marathon นะครับผมอันนี้ Full Marathon อยู่เส้นเดียวเลยนะเส้นเดียวจบเลยนะครับ ส่วน Half Marathon ก็คือข้างหน้า Elite แล้วก็ Fast Runner นะครับผมแล้วก็บล็อก เอ หนึ่ง นะ ต่อมา แล้วก็ต่อด้วยบล็อก เอ สอง นะครับผมคิดว่าคนน่าจะกองกันตรงนั้นเยอะนะครับผมแล้วก็ต่อมาด้วยบล็อก B บล็อก B ที่เขา estimate มาที่เขาลองเขียนมาบล็อก B คือแน่นสุดเพราะว่ายาวมากนะครับผมอันนี้ก็ลองดูกันนะครับต่อมาก็คือบล็อก C นะครับอันนี้ก็ยังอยู่ถนนพญาไทแล้วก็บล็อก D นะครับผมก็คือถนนพญาไทเหมือนกันแต่ว่าเยื้องไปข้างหลังอีกนะครับผม ส่วนบล็อก D นะครับ บล็อก D เนี่ยจะอยู่ตรง สยาม Discovery และนะครับผมอยู่ทางเส้นของพระรามหนึ่งนะครับผมแล้วก็ต่อมาด้วยบล็อก E บล็อก F ซึ่งจะอยู่ประมาณสยามเซ็นเตอร์นะครับ ก็จะกองกันอย่างนี้นะครับผมก็เป็นตัว C เนาะก็ให้ไหลไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวแบบ D E F ก็จะไหลตามมานะครับ เอ่อ สี่สิบสอง เค วิ่งทางซ้ายนะครับผม ยี่สิบเอ็ด เค วิ่งทางขวานะครับประมาณนี้จบสำหรับบล็อก start นะเราจะไป route กันแล้ว นะครับก็โอเคมาดูที่ route นะครับของของ full marathon นะครับผมแล้วก็ half marathon ผมจะไล่จาก half marathon ก่อนนะครับผมแล้วก็ไล่เข้าเส้นชัยไปแล้วเดี๋ยวต่อด้วยกันด้วย full เนาะมันจะได้แบบเข้าใจง่าย นะครับก็ เกินนะครับผมก็คือจะวิ่งเหมือนกันนะครับถึงสิบแปดโลนะครับผมทั้งทั้งสองระยะนะครับผมก็คือจะปนกันไปแล้วก็โลที่สิบแปดเนี่ย full ก็จะแยกทางออกไปนะครับผมตรงสะพานพระรามแปด ส่วน half ก็จะแยกมาเข้าเส้นชัยนะครับผมแค่นี้ไม่มีอะไรจบนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะครับผมสำหรับปีนี้กับปีที่แล้วนะครับผมก็คือมีแค่ประมาณสามโลแรกเท่านั้นนะครับที่เปลี่ยน route ในการวิ่งนะครับผมที่เหลือเหมือนเดิม รับประกันนะครับว่าเหมือนเดิมดูลองเช็คดูน่าจะเหมือนเดิมนะครับ โอเค มาเข้าเรื่องเลยนะครับผมมาที่จุดสตาร์ทนะครับผมจุดสตาร์ทยังเป็นจุดเดิมนะครับผมก็คือหน้า เอ็ม บี เค นะครับแต่ว่าครั้งนี้นะครับผมเราไม่ต้องวิ่งไปแล้วก็กลับตัวแล้วนะครับผมเราจะวิ่งไปสุดทางเลยนะครับผมซึ่งสุดทางเนี้ยอยู่ที่ไหนก็คือสุดทางมาที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับผมก็คือถนนพระรามสี่ นะทีนี้เนี่ยพอถึงถนนพระรามสี่เสร็จปุ๊บ นะ ก็เลี้ยวขวา ไม่ใช่เลี้ยวซ้ายนะครับผมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายมาทางจามจุรีสแควร์นะครับผมจามจุรีสแควร์เสร็จปุ๊บ ตรงขึ้นมานิดนึงแล้วเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนอังรีดูนังนะครับ เข้าถนนอังรีดูนังเสร็จปุ๊บ เราจะตรงกลับมานะครับผมที่เส้น พระรามหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ ตอนนี้จะได้ประมาณสามโลแล้วนะครับก็ ผมจะพูดข้อ concern ไปเลยนะครับผมสำหรับแต่ละช่วงแต่ละช่วงนะ ก็คือว่าข้อ concern เนี่ย ช่วง ตั้งแต่สตาร์ทมานะครับผมช่วงนี้เนี่ยผมว่ากิโลแรกอะ วิ่งค่อนข้างง่ายนะครับผมเพราะว่าหนึ่งปัจจัยคือมันแยก ระยะทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมก็ระยะใครระยะมันนะครับผมไม่ได้ปนกันเยอะนะครับ full น่าจะง่ายหน่อยเพราะว่าเพราะว่าคนน้อยกว่า half น่าจะเยอะกว่านะครับผมก็ แต่ว่าวิ่งง่ายน่าจะวิ่งง่ายเพราะว่าการจราจรค่อนข้างคลายตัวจากปีที่แล้วเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยมันกระจุกอยู่ฝั่งเดียวนะครับอืมทีนี้ วิ่งมาเสร็จปุ๊บข้อ concern แรกที่ผมคิดว่าอาจจะเกิดขึ้นนะครับผมก็คือไม่รู้ว่าเขาจะจัดการตรงนี้ยังไงนะครับผมเพราะว่าพอถึงปลายทางแล้วเนี่ยตรงสามย่านมิตรทาวน์เนี่ยที่มันเลี้ยวซ้ายเนี่ย มันจะเลี้ยวเป็น เลนเดียวหรือเปล่ามันจะเป็นคอขวดหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับผม อ่ะอันนี้ข้อ concern ที่หนึ่ง ต่อมาตรงมาไม่มีอะไรนะครับผม เอ่อพอเลี้ยวซ้ายเข้าอังรีดูนังนะครับผมก็จะมี concern หนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นข้อ concern เหมือนกันคือถนนอังรีดูนังอ่ะ มันจะมีฝาท่อนะครับผมแล้วก็คิดว่าถนนไม่เรียบนะครับผมถนนแบบมีแบบหลุมเป็นบ่อบ้างนะครับใช้คำว่าบ้างไม่เยอะมากแต่ว่ามี นะอันนี้ก็ระวังกันนิดนึงนะครับผมสำหรับตรงนี้ นะก็แค่นี้นะครับสำหรับ ข้อ concern ช่วงแรกนะครับผมอ่ะมาต่อ กิโลที่สามนะขอกินน้ำก่อน กิโลที่สามนะครับผมเราจะเลี้ยวขวานะครับผม ไปทางเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เราจะวิ่งฝั่ง สนามสถานีตำรวจแห่งชาตินะครับผมเพราะอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นขากลับแล้วนะก็จะวิ่งฝั่งสถานีตำรวจแห่งชาตินะครับ เสร็จปุ๊บ วิ่งมา ถึงแยกราชประสงค์นะครับถึงแยกราชประสงค์ เราจะเลี้ยวขวามาที่ถนน ราชดำรินะครับถนนราชดำริ อันนี้ก็คือกลับเข้าเส้นเดิมโดยสมบูรณ์นะครับผมก็คือกลับเข้ารูทเดิมปีที่แล้วนะครับผมมาเส้นราชดำริ แล้วเราก็จะตรงยาวมานะครับผมเก็บ โลสี่มาเก็บโลห้ามานะครับผมจนถึงปลาย ปลายถนนพระรามสี่เหมือนเดิมนะครับผมเราก็จะเลี้ยวซ้ายไปอันนี้เนี่ยก็คือเข้าแกลบเดิมแล้วคือเราจะวนสวนลุม นะช่วงนี้นะครับผมเราจะเห็นสวนลุมอยู่ทางด้านซ้ายแล้วแล้วเราจะตรงยาวมาที่แยกสีลมนะครับผมก็จะถึง เลี้ยวซ้ายนะครับตรงนี้ไม่มี concern อะไรนะครับผมเพราะว่าถนนกว้าง ประมาณหนึ่งเลยกว้างค่อนข้างกว้างเลยแหละนะครับ แล้วก็วิ่งมาถนน พระรามสี่นะครับผมแล้วเราจะตัดเข้าอีกทีนึงก็คือถนนวิทยุนะครับผมเป็นกิโลที่เจ็ดนะครับ ถนนวิทยุ มันจะเริ่มแคบนิดนึงนะครับผมแต่ว่ายังวิ่งได้นะ เอ่อ จะมีข้อ concern อีกทีหนึ่งก็คือตอนที่เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับผมเลี้ยวซ้ายเข้าตรงของ ขอดูก่อนนะเข้าเข้าตรงของถนนสารสินนะครับผมก็คือมันจะค่อนข้างเล็ก นิดนึงนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเอ่อเขาจะให้วิ่งยังไงเขาจะให้วิ่งฝั่งเดียวหรือเขาจะวิ่งสองฝั่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก็ต้องดูหน้างานกัน ถ้าคนมันเยอะก็ควรจะวิ่งสองฝั่งนะครับก็รอดูนะครับตรงนี้อันนี้ก็ mark ไว้อีกที่หนึ่งนะครับเป็นข้อ concern เสร็จแล้วปุ๊บนะครับผมเราตรงเข้าสู่สารสินเสร็จปุ๊บเราจะถึงกลับมาย้อนที่ ถนนราชดำริเหมือนเดิมนะครับผมกลับมาอันนี้ก็คือ ยูเทิร์น หนึ่งรอบสวนลุมพอดี เสร็จปุ๊บเราก็เลี้ยวขวาขึ้นไป แยกราชประสงค์แล้วก็ถนนพระรามหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเสร็จแล้วปุ๊บ พอถึงพระรามหนึ่งเราจะ เลี้ยวซ้ายนะครับผมกลับมาทางสนามกีฬาตำรวจแห่งชาตินะครับผมแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราถ้าเป็นขาแรงเขาจะวิ่งฝั่งของเซ็นทรัลเวิลด์นะครับเขาจะเลยไปวิ่งฝั่งของเซ็นทรัลเวิลด์แต่ถ้าขาแรงเริ่มเคลียร์ไปแล้วเนี่ย เขาจะเปิดให้วิ่งสองฝั่งนะครับ ก็อันนี้แล้วแต่คนที่จะได้เจอแต่ว่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมตรงนี้ไม่มีอะไรนะก็ไปเรื่อยๆ ก็พอถึง วิ่งกลับมาเสร็จปุ๊บเรามากลับมาตรงแยกพระรามหนึ่งเหมือนเดิมนะครับผมตรงแยกของสยามดิสคัฟเวอรี่มาบุญครองนะครับทีนี้เนี่ยเราก็จะเลี้ยวขวาไปแล้วเราจะเลี้ยวขวาไปทาง สะพานหัวช้างนะครับ ทีนี้เนี่ยก็จะถึงตรงนี้เป็นครบ checkpoint สิบโลพอดีนะครับสำหรับตรงนี้ ซึ่งเราจะดันสะพานกัน หนึ่งครั้งนะครับดันสะพานกันตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ ก็ถึงตรงนี้เนี่ยลองประเมินตัวเองดูว่าเราจะเอายังไงต่อนะครับผมจะ ทำ negative ไหมหรือจะแบบคง pace ไปเรื่อยๆหรือว่าอะไรนะครับผมใครมีแผนอะไรยังไงก็ลองจัดสรรปันส่วนกันตรงนี้ดูนะครับโอเค นะทีนี้เนี่ยเราก็ตรงมายาวเลยนะ อันนี้เนี่ย ตรงนี้เอ่อถ้าปีที่แล้วเนี่ยมันจะปกติแต่ว่าปีนี้เนี่ยช่วงตรงนี้มันจะทำถนนนะครับผมตรงนี้เนี่ยตรงตรงของผมขอเปิดแมปดู นะเพื่อความ ปลอดภัยของทุกคน นะครับ บี ที เอส สยามปุ๊บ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 อ่ะตรงสะพานหัวช้างเสร็จปุ๊บแล้วเราลงข้ามสะพานมาเราเลยพญาไทมาเลยโรงแรมเอเชียมานะครับผมพอถึงราชเทวีเนี่ยตรงเส้นราชเทวีนั่นแหละตรงที่มันตัดกับเพชรบุรีอ่ะ มันจะ ทำถนนนะครับอันนี้ concern นิดนึง mark remark เอาไว้นะครับตรงนี้ ตรงประมาณกิโลที่สิบเอ็ดนะครับโอเค ไปต่อนะไปต่อเสร็จปุ๊บ ขึ้นมากิโลที่สิบสองนะครับผมอันนี้เราก็จะตรงมาเรื่อยๆนะครับผมผ่านเอ่อ มาเรื่อยๆจนถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับผมมี concern นิดนึงก็คือ มันจะเจอของรางรถไฟนะครับผมตรงนี้ก็อาจจะอันตรายนิดนึงนะครับผมมันจะมีร่องอยู่อันนี้ก็ อย่าลืมเป็นอีกหนึ่งข้อ concern นะครับผมก็ mark เอาไว้นะโอเคไม่มีอะไรนะครับผมตรงมา ถึง อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเรียบร้อยนะครับผมทีนี้เนี่ยเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับผมไปทาง ถนน ราชวิถีนะครับถนนราชวิถี ทีนี้เนี่ยก็ตรงมาตรงมาเสร็จปุ๊บ ตรงมาเรื่อยๆทีนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยจะขึ้นสะพาน ขึ้นสะพานข้ามแยกนะครับผมอันนี้ก็จะดันเนินกันนิดนึงนะครับผมก็ ลองดูนะลองดูเดี๋ยวมีภาพประกอบลงให้ นะครับ พอ เปิดดูนะ พอดันเนินเสร็จปุ๊บเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับผมเลี้ยวซ้ายมาเรื่อยๆเลยนะ ขอดูก่อน โอเคเป็นถนนสวรรคโลกนะครับก็ ตรงกลับมาตรงมา ตรงมาเสร็จปุ๊บ เราจะเจอ มาเรื่อยๆเลยเราจะเจอถนนยมราชนะครับผมอันนี้ก็ตรงมาอันนี้จะได้กิโลที่สิบห้าแล้วนะ ตรงนี้ผมว่าวิ่งค่อนข้างง่ายนะครับผมทางค่อนข้างกว้างเริ่มไม่มีอะไรแล้วเริ่มกระจายตัวจำได้ตั้งแต่ปีที่แล้วคือวิ่งง่ายนะครับช่วงนี้วิ่งง่ายนะครับผมพอมาถึงยมราชเราจะมีโค้งขวาหักศอกทีนึง นะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็ไปได้เรื่อยๆเลยตรงนี้จะมี ถ้าจะไม่ผิดจะมีห้องน้ำ ให้แวะด้วยนะครับ ก็ ขวามาเข้าถนน พิษณุโลกนะครับ พิษณุโลกใช่ แล้วก็ตรงยาวมาเลย ตรงยาวมาเรื่อยๆเลย นะ พอตรงยาวมาเสร็จปุ๊บ ถึง นะครับ เราจะตรงมาถึงถนนราชดำเนินนอกนะครับ อันนี้ก็จะมีแบบเหมือนยูเทิร์นเก็บระยะนิดนึงอ่ะ ไม่ไม่ยากมาก ไม่ยากมาก ตรงนี้ไม่ยากมากนะครับ ราชดำเนินนอกเลี้ยวขวามาปุ๊บยูเทิร์นกลับตัวมาปั๊บ เข้ากิโลที่สิบแปด อันนี้ก็คือจะเป็นสนามมวยราชดำเนินถ้าใครนึกออกนะครับผม ก็ ถนนค่อนข้างกว้างนะครับผมไอ้ถนนที่มีไฟอ่ะสบายๆเลยวิ่งมาเรื่อยๆ ตรงนี้ก็จะเท่าที่คนรู้กันจะมีไอติมมีกล้วยมีอะไรต่างๆนานาให้ได้แวะกินกันนะครับผมใครที่ไม่รีบๆทำเวลาก็แวะตรงนี้ก่อนได้นะครับ แล้วก็ จะเป็นจุดที่ เขาจะวิ่งมาแล้วแบ่งฝั่งแล้วว่า half ให้เลาะซ้ายนะครับผม full ให้เลาะขวานะครับผมก็คือตรงนี้นะครับ เป็นจุดแยกทาง นะ ก็ มาถึงปุ๊บอะขออธิบายกิโลเอ่อของ half marathon ก่อนนะครับ half marathon มาตอนกิโลที่สิบแปดก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับผมทีนี้เราก็จะเจอ ถนนเส้น วัดภูเขาทองแล้วนะครับ ขอ โอเค ทีนี้ก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับผม มาถึงปุ๊บเราจะเข้าเส้น เสาชิงช้านะครับผมตรงมาเรื่อยๆ เสร็จปุ๊บ ตัดเข้าสนามหลวงสนามหลวงเสร็จปุ๊บเราเลี้ยวซ้าย ไปยูเทิร์นนิดนึงนะครับผมพอยูเทิร์นเสร็จปุ๊บเรา กลับมาแล้วก็เข้าตรงเส้นชัยเรียบร้อยนะครับผมไม่มีอะไรละตรงนี้สบายๆนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับฮาล์ฟมาราธอนนะคิดดูมี concern อะไรอีกไหมขอดูก่อนนะ ตึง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 โอเคไม่น่ามีอะไรครับสำหรับ สำหรับ half นะครับผมอ่ะทีนี้เรา ขึ้นกลับไปดู full นะครับผมซึ่ง full เนี่ยจริงๆก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็คือแค่เลี้ยวขึ้นสะพานพระรามแปดนะครับผมไปเก็บระยะเพิ่มเติมนะครับผมก็คือขึ้นมาปุ๊บโลที่สิบเก้า แล้วก็ตามเดิมเลยก็คือเส้นที่ หลายๆคนเจออ่ะก็คือเส้นที่เราวิ่งกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับผมก็คือตั้งแต่กิโลที่ยี่สิบตั้งแต่สะพานพระรามแปด
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สามสี่ ยี่สิบห้า เรื่อยๆเลยนะครับผมเราก็ไป
เราก็จะไปวิ่งกันเส้นบรมเหมือนเดิมนะครับผมเราไปวิ่งกันเส้นบรมยาวไปนะครับผมอันนี้ก็คือทิปใครที่จะเอาเสื้อ ดี เอ็น เอฟ นะครับผมให้ไป ดี เอ็น เอฟ ที่กิโลที่ยี่สิบเก้า นะครับมีสามร้อยตัวนะก็คือเสื้อเกือบไม่จบนะครับผมก็ใครถึงก่อนแล้วก็ไปรอนะครับผมตรงนั้นนะแล้วก็นั่งรถแดงกลับมาก็ได้ แต่ใครที่ยังไม่กลับนะครับผมก็ ยูเทิร์นกลับมา ยูเทิร์นกลับมาเสร็จก็คือลงกลับมาทางสะพานพระรามแปดเหมือนเดิมนะครับผมออกรูเดิมขึ้นสะพานเดิมออกรูเดิมเสร็จปุ๊บลงมาวิ่งเหมือน half แล้วก็เข้าเส้นชัยที่สนามหลวงนะครับ ประมาณนี้นะทั้งสองระยะนะครับผม safety อะไรเหมือนเดิมทุกอย่างของงานที่ไทยนะครับผมน้ำทุกๆสองโลนะครับ First Aid น่าจะมีถี่มากๆ First Aid น่าจะแบบมีทุก station น้ำเลยนะครับผม เกลือแร่นะครับผมเกลือแร่สปอนเซอร์นะครับเป็นเป็นสปอนเซอร์หลักเป็นผู้สนับสนุนนะครับผมสปอนเซอร์จะมีกิโลที่หกกิโลที่สิบ กล้วยมีกิโลที่สิบ นะครับ เอ่อกิโลที่สิบสี่กิโลที่สิบแปดกิโลที่ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบเก้า สามสิบสาม สามสิบห้า สามสิบเจ็ด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสองมีหมดเลยพอเข้าเส้นชัยแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับสองระยะสำหรับ half แล้วก็ full นะครับผม เดี๋ยวแนบรูปไปด้วยจะได้นึกออกนะ สำหรับวันนี้นะครับ full half ข้อ concern ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ก็ เอ่อ full น่าจะเป็นช่วงที่ขึ้นสะพานพระรามแปดไปนั่นแหละที่กองเชียร์จะไม่มีเราจะเริ่มแบบต้องเริ่มเชียร์กันเองอ่ะเพราะว่า ขึ้นไปมันจะ มันจะแบบเหนื่อยๆมันจะ ดูดวิญญาณนิดนึงนะครับผมก็สู้ๆนะครับผมสำหรับคนที่วิ่ง full นะครับ โอเคโอเคนะครับผม สิบ เค ห้า เค เราไม่ต้องไป เอ็ม บี เค นะครับผมเรามาเจอกันที่สนามหลวงเลย นะครับซึ่งสนามหลวงเนี่ย เอ่อ สิบ เค ห้า เค มีตรงไหนบ้างนะครับก็เข้ามาสนามหลวงปกติเข้ามา สบายๆเลยข้างในนะครับผมมี food zone มีอะไรต่างๆนานา อ่ะเรามาดูของขอดูแป๊บนึงนะผมขอดูก่อนนะ ปึ๊บ เราจะ เริ่ม กันที่ฝั่งของ โอเคฝั่ง ตรงข้าม วัดนะครับผมก็ เส้นเดิมนั่นแหละที่เราที่เราที่เราเตรียมตัวกันปีที่แล้วนะครับผมแล้วก็ตรงเอ่อสตาร์ทก็คือออกแล้วก็เลี้ยวตรงไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับผม route เดิมเลย route เดิมนะครับ เอ่อ สิบ เค ห้า เค สตาร์ททางเดียวกันนะครับผมแล้วก็ เหมือนเดิมเรียงนะครับไทยฟาสก่อนนะครับผมแล้วก็บล็อก S หนึ่ง S สอง B C D E นะครับ E จะเยื้องไปแล้วก็บล็อก F ก็คือจะโดนเก็บไปข้างในนะครับผมก็ เอ่อรอบล็อก E เสร็จปุ๊บเดี๋ยว F จะต่อนะครับอืม ก็ไปทางเดียวกันนะครับผมอันนี้ก็ผมก็ขออนุญาต ไปดู route เลยนะเพราะว่าง่ายนะครับผมก็ เปิดจากสนามหลวงมานะครับผมปุ๊บ วิ่งมาปุ๊บโลแรกเข้าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแน่นอนนะ ขอดูก่อนนะ ปั๊บเอาใช่ใช่ก็คือเปิดมาปุ๊บ เข้าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเสร็จปุ๊บเราจะวิ่งเสร็จเข้าเส้นถนนราชดำเนินนอกนะครับผมเข้าราชดำเนินนอก ปุ๊บ เราจะเข้าถนนพระรามแปดนะครับผมพระรามแปดซึ่งพระรามแปดจะไปแค่กลับตัวนะครับผมไปกลับตัวแล้วก็กลับมานะครับเก็บระยะเฉยๆแล้วก็กลับมาราชดำเนินนอกเหมือนเดิมนะครับผมก็คือเสร็จปุ๊บก็คือขึ้นไปขึ้นไปถนนศรีอยุธยานะขึ้นไปถนนศรีอยุธยา ก็เลี้ยวขวาไปเลี้ยวขวาไปปุ๊บกลับตัวอันนี้กลับตัวแหละกลับตัวปุ๊บกลับเข้ามาถนนราชดำเนินนอกแล้วก็ลงมาเลยนะครับลงยิงยาวมาอันนี้ห้าแล้วนะแล้วก็ลงยิงยาวมากิโลที่หกลงยิงยาวมากิโลที่เจ็ดนะครับผมกิโลที่เจ็ดเนี่ยขอดูก่อนปึ๊บปึ๊บอ่ะกิโลที่เจ็ดเนี่ยเราตรงมาเราจะเข้าถนนเอ่อเราจะเข้าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ตรงมานะครับผมเจอเสาชิงช้าแล้วก็ตัดเข้าเส้นเดิมนะก็คือเส้นของตัดเข้าเส้นบำบำรุงเมืองแล้วก็ยาวเลยยาวกลับไปสนามหลวงนะแล้วก็วนเหมือน half เลยนะครับวนเหมือน half เลยโอเคต่อมานะครับผมก็คือเอ่อระยะ Family Run นะครับผมก็คือ ห้า เค นั่นแหละก็คือง่ายมากนะครับ ห้า เค ก็คือตรงไปปุ๊บเจออนุสาวรีย์นะประชาธิปไตยตรงมาต่อนะครับผมแล้วก็ขึ้นไปถึงเกือบจะเกือบจะพระรามแปดนะครับผมก็กลับตัวเลยนะสองโลแล้วก็กลับมาเข้าสนามหลวงง่าย simple basic ไม่มีอะไรนะครับผมโอเคตามนี้นะสำหรับทุกระยะนะขอ recap เมื่อกี้ให้ฟังอีกอันนึงที่ดูแล้วเจอความแตกต่างนะครับผมก็คือระยะ half ระยะ full ระยะ half ระยะ full นะที่แตกต่างนะครับผมมีแค่มีแค่มีแค่ตรงช่วงแรกนะครับผมก็คือเปิดมา เอ็ม บี เค ตรงมาไม่ต้องกลับตัวเอ้ยไม่ต้องกลับตัวครึ่งทางแล้วนะครับผมก็คือตรงสุดมาที่ถนนพระรามสี่เลยแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปแล้วก็ไปเข้าอังรีดูนังเข้าอังรีดูนังเสร็จตัดกลับเข้ามาพระรามหนึ่งนะครับพระรามหนึ่งเสร็จปุ๊บเลี้ยวขวาออกไปอ่าราชดำริแล้วก็จบนะครับผมอันนี้อ่ารูทที่เปลี่ยนใหม่นะครับผมแล้วก็อีกอีกจุดหนึ่งที่เปลี่ยนก็คือตอนที่เราตัดเข้าบำรุงเมืองมาแล้วก็ต้องเลี้ยวซ้ายไปเก็บระยะกลับตัวเนี่ยเราไม่ต้องขึ้นไปเก็บตรงแง่งของวัดอรุณอีกทีหนึ่งแหละแล้วก็คือกลับตัวเสร็จมาแล้วก็เข้า finish line เลยนะครับผมอันนี้จุดแตกต่างอีกจุดหนึ่งนะครับทั้ง half ทั้ง full นะครับผมแค่นี้นะโอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับอืม น่าจะครบแล้วแหละ เพราะว่าข้อ concern ของ สิบ โลกับ ห้า โลไม่ค่อยมีอะไรนะครับ เท่าที่เท่าที่รู้ แล้วก็ เอ่อตัวผมไม่ได้วิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ ผมผมก็วิ่ง half เป็นหลักนะ ก็ สิบ โล ห้า โลเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ อืม ก็ฝากไว้นิดนึงนะครับผมหลังจากที่เราวิ่งเสร็จนะครับ ผมเข้าเส้นมาเราควรทำอะไรบ้าง นะ ก็รับคูปองรับเหรียญอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็เข้าเส้นมาปุ๊บอย่าไปกองตรงข้างหน้าจุดเอ่อเส้นชัยนะครับผมก็คือไหลไหลตาม flow คนมาเลยนะครับผมแล้วก็ค่อยเข้ามาจุดพักตรงจุดรองรับของนักวิ่งที่ข้างในสนามหลวงน่าจะดีที่สุดนะครับผมเพราะว่ากว้าง นะโอเค ประมาณนี้ผมว่าน่าจะ cover อะไรทุกอย่างแล้ว แล้วก็ เอ่อเอาเป็นว่าใครมีอะไร concern อีก หรือใครมีคำถามอะไรสำหรับ route อะ เอ่อคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมคอมเมนต์มาเดี๋ยวจะหาคำตอบให้นะครับผมแต่ว่า เดี๋ยวผมต้องตัดต่อแล้วก็ให้ดูว่าจุดตรงไหนเป็นตรงไหน แล้วก็รีบอัปโหลดให้ทุกคนได้เรียนรู้กันนะครับผมก็เดี๋ยวจะจิ้มจิ้มเป็นจุดๆให้นะครับผมตามที่ผมพูดไปนั่นแหละนะโอเค ประมาณนี้ครับก็ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยทุกคนให้เห็นภาพขึ้นได้นะครับผมก็เดี๋ยวจะ mark ให้เห็นภาพกันมากขึ้น นะครับก็ยังไงมีเวลาอีกหนึ่งอาทิตย์นะครับผมใครที่แบบมาจากต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเดี๋ยวผม mark ให้ชัดที่สุดนะครับผมจะได้เห็นเห็น รูปสนามเป็นเป็นแบบเดียวกันนะครับผมแล้วก็ ใครที่เคยวิ่งแล้วนะครับผมแบบถ้าคิดไม่ออกก็คือเหมือนกับ ปีที่แล้วประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ Half กับ Full สิบ เค เอ่อ ห้า เค เหมือน route เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคประมาณนี้ นะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมอย่าลืมเปิดคลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่คิดว่าเอ่อมีเพื่อนหรือมีพี่มีน้องอะไรเงี้ยอยากส่งคลิปนี้ให้ก็รบกวนฝากแชร์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็เอ่อ ใครเอ่อยังไม่ได้ sub อะไรเงี้ยก็ sub เผื่อไว้ก็ได้นะครับผมก็น่าจะอัปเดตข่าวสารอะไรเงี้ยเอ่อให้ได้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็คอนเทนต์อะไรต่างๆเงี้ยก็ติดตามกันได้นะ โอเคเดี๋ยว ผมจะรีบตัดต่อแล้วก็ลงให้ทุกคนนะครับ เจอกัน บ๊ายบาย